เนี่ยก็เป็นบรอกโคลีและบรอกโคลีมีหลายแบบด้วยนะทุกคนก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะเป็นบรอกโคลีแบบไหนนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็เอาท่าออกกำลังกายมาก็ได้ บางคนอาจจะถามภาษาอังกฤษ บางคนอาจจะเป็น anatomy ก็ได้นะคะ พวกร่างกายพวก body อะไรเงี้ยมันแล้วแต่วิชาที่เราสอน จากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะตั้งนะคะ double click ตั้งเลยนะคะว่าคำถามนี้คำตอบจะเป็นข้อไหนนะคะ ข้อ yes หรือ no นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเนี่ยเขาเลือกตอบเนาะเห็นไหมวิธีการที่อยากจะให้ดูท้ายบทนี้ก็คือการใส่ element ค่ะเห็นไหมการใส่ตัว element อย่างตัวนี้ก็คือใส่มะเขือเอยใส่บรอกโคลีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มา test การตอบเนาะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะว่าพอเรา test การตอบจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่จากรูปภาพคำตอบคือมะเขือเทศใช่หรือไม่ no นะคะ กด no ค่ะ กด no แล้วก็อย่าลืมกด submit ด้วยนะคะ ต้องกดปิดไปก่อน แล้วก็กด submit อ่ากด submit นะคะ ตึ๊ดนี่นะคะ กด submit เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นผลไหมคะ ผลจะออกแล้วนะ นี่ไง yes แล้วก็ no นะคะทุกคนนะคะ ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ <laughs> เพราะอะไรนะ มันไม่ใช่มะเขือเทศไง มันคือบรอกโคลีเนาะอย่างเงี้ยง่ายๆ ทุกคนไม่ต้องคิดซับซ้อน เอาไปใช้กับเด็กอนุบาลได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากตัวของบรอกโคลีแล้วเราสามารถที่จะปรับได้อีก ต่อไปเป็นอะไรดี แครอทนะคะ อ่า ต่อไปเป็นแครอทนะคะ แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนตัวคำถาม double click ตัวกล่องอะกล่องของ quiz ของเราอะแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนนะคะคำถามแค่นั้นเองค่ะ ใครจะมาอยากตั้งตัว yes ตัว no ข้างล่างต่อไปก็ได้นะคะ เพื่อได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็รอให้เด็กๆ submit เนาะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องกด submit ก็ได้นะคะทุกคนนะ สามารถที่จะ yes หรือ no ได้เลยกดคลิกได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเล่นใน Canva ถ้ากด submit ก็ต้อง back กลับมา submit อีกทีหนึ่งเงี้ยนะคะ ตอนที่เราส่งลิงก์ให้เขาเนาะอ่ะลองเป็นอย่างอื่นนะคะ copy ตัวของแครอทมานะคะ แล้วก็ลองใส่กล้วยเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะว่าเราอยากจะได้ element ตัวไหนหมุนได้เหมือนที่ครูจิ๊บเคยสอนแล้วนะคะ ก็หมุนได้ค่ะ ง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะเอาไปเล่นเกมกับเด็กๆได้นะคะ มันดูน่าสนใจเนาะมันดูมี interact กับทุกคนนะ interactive นะคะ คือแบบสามารถที่จะเป็น two way communication ได้ด้วย คือการสื่อสารสองทาง แล้วก็มีกิจกรรมร่วมด้วยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะมาคลิกมาเลือกอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ครูจิ๊บสอนอยู่ตอนนี้สามารถที่จะเอาเกมมาแทรกได้นะคะ โดยการแบบตอบคำถามเงี้ยนะคะทำไมสโนไวท์ฟันไม่ผุเงี้ยคุณทุกคนนะคะ ก็เพราะแปรงฟันเก่ง ขอ เพราะว่ามีคนแคระทั้งเจ็ด <laughs> มีคนแคะฟันให้ <laughs> คออะไรก็ว่าไปนะคะนี่ลูกถามทุกวันเลยทุกคนนะคะอ่าเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะคะ ตามที่ วิชาหรือว่าเรื่องที่เราสอนหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเอาไปนำเสนอนั่นเอง นี่คือครูจิ๊บเพิ่มเติมให้นะคะ เผื่อว่าใครเนาะที่อยากจะเอาไปใช้นะคะ หรือเราจะหาข้อมูลใน ChatGPT หรือใน Google แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเอาไปเป็นคำถาม แต่ครูจิ๊บแนะนำเลยนะว่าให้ไปหาใน ChatGPT จะง่ายกว่า เช่น ช่วยทำคำถามเกี่ยวกับวิตามินให้ฉันหน่อย สิบ ข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราค่อยมาทำในตัวของ Canva อีกทีนึงมันก็จะง่ายเนาะเหมือนมีคนคิดคำถามให้เราอยู่แล้ว อันนี้ครูจิ๊บไม่ได้คิดคำถามมาก่อนนะคะ ก็เลยไปหาใน Google มาเมื่อกี้นะคะ ว่าเออกล้วยเนี่ยมันมีวิตามินชนิดใดบ้างนะคะทุกคนมันมีเนี่ยนะ C เอย A เอยนะคะ มีวิตามิน บี หก ด้วยอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะคะ ก็หาข้อมูลมาใส่ ก็อย่าลืมถ้าใครใช้ ChatGPT ก็ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันว่ามันถูกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตัวของ ChatGPT มันก็ไม่ได้ถูกทุกอย่างทุกคนนะคะ บางอย่างมันก็เพี้ยนเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะเราต้อง work with เอ ไอ เนาะทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็เอาไปสอนน้องๆ หนูๆ นักเรียนนักศึกษาได้นะคะ หรือแม้แต่การไป test นะในส่วนของลูกค้าได้เช่นเดียวกันเนาะคำถงคำถามกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้นะคะ ตัวของ quiz ของโพนะคะ ที่เลือก element มาใส่แบบนี้ element อะไรก็ได้ที่เราอยากใส่ เออใส่มาเถอะที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหา อย่าลืมว่าตัวรูปตัว element น่ะมันควรจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเอามาใส่เพื่อความสวยงามเฉยๆ บางทีมันอาจจะแบบใส่เยอะเกินไป มันก็อาจจะรกอะไรเงี้ยทุกคนนะคะนะได้ละได้ละเนี่ยได้ละ จะก๊อปทำเพิ่มเติมก็ได้ อย่างครูจิ๊บจะทำนี้เพิ่มเติมค่ะ ผลไม้ทั้งหลายอ่าสมมุติเนาะทำโพเนาะเที่ยงนี้จะกินผลไม้อะไรหรืออบรมครั้งนี้ อยากกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็นี่เลยค่ะ แก้แก้จากอันเดิมนี่แหละนะคะ ก็แก้ได้เลยนะคะ double click อ่า double click ที่ตารางก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแก้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะหาผลไม้นะคะ มีผลไม้ชนิดใดบ้างที่อยากจะได้นะคะ มาทำการโหวตเนาะอันนี้เป็นโพลนะ เพราะฉะนั้นโพลจะเป็นการโหวตโพลจะไม่ใช่การตอบถูกผิดนะคะ โพลจะเป็น opinion หรือว่าความคิดเห็นหรือว่าตัว feedback โอเคไหมนะคะ นี่ได้มาละ แล้วก็ย่อลงค่ะ ย่อกีวีก่อนนะคะ แล้วก็หาอีกนะคะสตรอเบอรี่เนาะ อ่ามาแล้วนะคะ สวยนะครูจิ๊บว่ามันช่วยดึงดูดความสนใจมากกว่าตัวหนังสือเฉยๆนะคะ เด็กก็จะได้เห็นภาพด้วยค่ะ ซึ่งสื่อการเรียนการสอนที่อยู่ใน Canva นะมันเยอะมากทุกคน มันสามารถเอามาใช้ได้แบบ คือถ้าเราใช้เป็นเนี่ย เราประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งคนด้วยนะคะ ไม่ต้องแบบจ้างคนมาทำให้เยอะแยะ เราก็ทำเองได้เลยนะคะครูจิ๊บก็ชอบมากในการใช้ Canva แล้วก็เอาไปใช้เป็นสื่อการสอน โดยเฉพาะสื่อการสอนของเด็กเนาะเดี๋ยวจะมีทำบัตรพวกบัตรคงบัตรคำอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะ ลองดูในส่วนที่เราถนัดนะ งานของเราเราทำอะไร ถนัดอะไรนะคะ ใช้ทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวบลูเบอร์รี่มันอยู่ข้างหลัง ก็เลยกดให้มันมาอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็สอนไปแล้วนะคะ สอนตัวของการจัด layer ไปแล้วเนาะ เราก็กดที่ position แล้วก็มาดูที่ layer นี่แหละค่ะทุกคน ทำตามทันไหม ถ้าทำตามไม่ทันก็ back กลับไปดูก็ได้นะคะ ลองแบบค่อยๆดูเนี่ย อันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ย่อลงนะ มุมมุมเนี่ยมันคือการย่อนะคะ ต่อไปก็เอาผลไม้อีกอันนึง อยากเอาอะไรมาเอ่ย อ่ะ อยากดูอะไร ตัวผลไม้อะไรที่เราสนใจนะคะ แล้วก็เนี่ยเลือกมาเลยค่ะ อยากได้อะไร เดี๋ยวคุณจะดูก่อนว่าอยากได้อะไรนะ ราสเบอร์รี่ของโปรดเลย ชอบมาก อร่อย วิตามินสูงด้วยนะคะเออเนี่ยอยากทำสวนราสเบอร์รี่มาก คุณจะอยากมีคาเฟ่เบอร์รี่ทุกคน ปลูกราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็ปลูกกุหลาบนะคะ แล้วก็ นี่แก้แก้ตัวของตารางนะคะ คุณชอบอาหารเที่ยงนี้ อบรมครั้งนี้ อาหารเที่ยงอาหารเย็นนะ เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้อาจจะโหวตกันในห้องก็ได้ หรือว่าโหวตกันที่ทำงาน หรือว่าโหวตในการอบรม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวเวลาโหวตลูกค้า ให้ลูกค้าโหวตว่ารสชาติไอศครีมนี้ที่ที่มีในร้านเนี่ยลูกค้าชอบอะไรที่สุดอย่างเงี้ย ก็ให้ลูกค้าที่เข้ามากดโหวตกดโหวตกดโหวตได้นะคะ เราก็สามารถส่งคลิกลิงก์ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แก้ตารางก็ใส่ชื่อไปผลมงผลไม้ไหมคะ มันก็จะไม่ยากเลยเนาะ ใส่ชื่อผลไม้เข้าไปง่ายๆนะคะ อันไหนที่เราไม่เอาแล้วก็กดถังขยะลบออกไปอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ มันง่ายกับชีวิตมากเลยในการใช้ Canva ให้เป็นค่ะ แค่จิ้มรู้ว่าเครื่องมืออยู่ตรงไหน เราใช้แล้วก็เอาไปทำยังไงให้มันแบบ ดูน่าสนใจ มันเป็นหนึ่งทักษะในการนำเสนอเนาะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่า ตัวทักษะเหล่านี้ยิ่งเราฝึกยิ่งเราทำเราก็จะยิ่งเก่งนะทุกคนนะอ่าผลไม้ใส่ให้ครบเลยค่ะ อันนี้ไม่เอาก็ลบไปนะคะ กดลบไปเลยนะ เห็นไหมคะเราก็จะได้ตัวของผลไม้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนจะขยับตารางก็ได้ซ้ายขวานะคะ ย่อขยายอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะขยับได้เลยนะคะ เมื่อเราเมื่อเราทำได้เสร็จเรียบร้อยเราจะเปลี่ยนสีตารางก็ได้นะคะ สีฟ้าสีชมพูนะคะ สีอะไรก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนชนิดผลไม้ได้ใน final ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็มาปรับเปลี่ยนทีหลังแก้ แล้วก็ไฟล์นี้ก็สามารถมาอัปเดตมา edit เพิ่มเติมได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็สามารถที่จะเนี่ยค่ะ Copy ตัวลิงก์แล้วก็ส่งให้กับนักเรียนได้เลยนะคะ โอเคไหมทุกคนนะคะ กับบทนี้นะคะ ครูจิ๊บ Yimwhan Studio บทของการทำ Quiz and Poll ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้เอาไปใช้สนุกสนานนะคะ แล้วก็ประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดคนด้วยค่ะ ไว้เจอกันในบทต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะอ่ามันอาจจะต้อง back back นิดนึงนะคะ เพราะว่าบางที Presentation เนี่ยมันก็จะไปของมันนะเนาะเราต้อง back มากด Submit นิดนึงนะคะ คือทุกคนต้องแยก ถ้าเราจะทำโพลเราทำหน้าหนึ่งทำ quiz ทำหน้าหนึ่งนะคะ มันจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ครูจิ๊บไม่ได้แยกครูจิ๊บเอามารวมกันนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นความแตกต่างของตัวของ Quiz and Poll นะคะ แล้วก็เราจะได้ทำไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคลิกเลือกปุ๊บครูจิ๊บต้องกลับต้อง back กลับ แล้วก็มา submit อีกรอบหนึ่งเพราะว่า Canva มันไปแล้วไปเลย แต่ว่าถ้าเราคลิกถูกผิดนะคะ คลิกแบบกดถูกกดผิดเนี่ยมันก็คือกดแล้วก็ไปเลย ไม่ต้องกลับ back ละ ไม่ต้อง back กลับมากดอะไรแล้วนะคะเห็นไหมบลูเบอร์รี่นะคะเบอร์รี่นะคะเออแล้วก็จากนั้นเราก็ดูหลังบ้าน เมื่อเราไปดูหลังบ้าน เราก็จะเห็นตัวของสติ stat อ่า stat นะคะอ่าไม่ใช่สติ stat นะคะทุกคนที่มีคนกดนะคะ แล้วเราก็จะได้ดูค่ะว่าผลโพลเป็นยังไงเนาะผล quiz เป็นยังไงบ้างนะ ดูง่ายๆใน Canva กดที่ตารางเลยนะคะ แล้วก็ดูที่ response นะคะ ดูที่ response เสร็จเรียบร้อยก็เหมือนเดิมอีกทุกคนครูจิ๊บสอนย้ำเฉยๆนะ จริงๆแล้วก็สอนไปแล้วนะคะ ดู response แล้วก็ดูที่ statistic เลยนะคะ ก็จะเห็นตัวของโพลเอยนะคะ quiz เอยเนี่ยมันจะเป็นผลออกมาให้เราแบบนี้นะคะ ง่ายมาก แล้วก็ขอให้เอาไปใช้นะจ๊ะ
อ่ะ ตอนต่อไปเป็น เอ ไอ นะทุกคนนะ ก็คือเรื่องของ เอ ไอ Image Generator อย่าพลาด มันคือ เอ ไอ ที่เอามาใช้ในชีวิตเราได้ง่ายมากๆ ติดตามได้ในตอนต่อไปนะจ๊ะ